ສະບາຍດີ ຍໍຍົງ ເອົາເຮັດຫยังนี่ ดังไฟ อ๋อ กำลังสิดังไฟ สิเจ้าก็ไปเล่นบุญบ่ บุญ
โทรศัพท์เฮียนะ
โทรฮะ
ไปบุญโทรศัพท์เฮีย
โทรศัพท์เฮีย
เออให้พอนี่
โอ้ บ่ฮู้ว่าไปตกยามใด บ่ฮู้ว่าไปตกอยู่ไส โอ้ ตายห่า ก็บ่ม่วนแลไปเล่น สิมาแล้วบ่จังเฮียหรือว่าแนวใด
ตอนไปฮอดนะ
ตอนไปฮอด โอ้ ตอนไปฮอดโทรศัพท์เฮีย มันก็ลิ้นบ่ม่วนแล้วเนาะ เข้าใจเลยความรู้สึก อันนี้ให้ไปจักรอบแล้วนี่ ให้ไปจักเทื่อละ เทื่อนี้เทื่อที่สอง บ่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิปลอบใจแนวใดดีพี่น้องเอ้ย น้องให้วะ เอาไอ้เอาให้ 50,000 นะ ปลอบใจอ่ะ บ่มีหยังไอ้ บ่มีหยังไอ้เอาให้อันนี้ เอาบ่ให้ บ่ให้ บ่ให้ ใหญ่แล้ว อายเด้ อาย บ่อาย อาย อายเอื้อยบ่ <laughs> อดเอา อดเอา อันนี้อ้ายเอาให้เด้อ อันนี้คันมื้อได้ไปให้อยู่บ่มื้อครับ โอเค ทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุขุสุคนเลย ตอนนี้บ่าวเพลินอยู่ที่บ้านผาสร้างพี่น้อง เมืองไซยบุรี แขวงไซยบุรี บ่าวเพลินมาสิมาหาน้องไหมเจี๊ยะ มาเบิ่งสิ บ่าวเพลินสิพาพี่น้องมาเบิ่งวิถีชีวิต ว่าน้องๆเฮ็ดหยังเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็น ยามแลง กิจกรรมยามแลงน้องสิเฮ็ดหยัง บ่าวเพลินโทรหาลาวบ่ได้พี่น้องเอ้ย ติดต่อลาวบ่ได้ บ่าวเพลินมีอัน Facebook แล้วก็มี WhatsApp น้อง แต่ว่าติดต่อหาน้องบ่ได้ บ่ฮู้ว่าเป็นหยัง เดี๋ยวมื้อนี้บ่าวเพลินมาเล่นนำ ยอยง สบายดี เห็นไหม น้องๆเผ่าม้งเลย อ๋อซื้อเท่าไรนี่เปิดนี่ ฮะ ซื้อจากพัน ฮะ
27,000
27,000โอ้ <laughs> ซื้อ27,000กันลงล่อสบายดีกันลงล่อยอยง น้องไม่เจี๊ยอยู่ใส่น้องโอ้อยู่ทางนี้น้องไม่เจี๊ย โอ้ตักน้ำ น้ำลิ้นมาแล้วเนาะ เดี๋ยวน้ำก็จะใส่น้ำลิ้นนะพี่น้องนะก็เจ้ากำลังอาบน้ำอยู่มาเพื่อนบ่ถ่ายแล้วจะหน่อยสีด่ามาก็นี่ <laughs> ป่าเพื่อนลงคลิปไปก่อนนะนั้นมีด่ามาพี่น้องเลย ด่ามามื้อนั้นบ่าวเพื่อนก็บ่ได้ตั้งใจหรอกมันเป็นของน้องฟาร์มแต่ว่า บ่าวเพื่อนก็เลยเอามาลงเบิ่ง สิลบทิ่มก็จักแนวใดเนาะบ่าวเพื่อนก็เลยเอาบ่เป็นหยังบ่าวเพื่อนยอมรับ ผิดทุกอย่างพี่น้อง น้องไม่เจี๊ยเข้าเฮือนละ โอเคสบายดีสบายดี ยอยงเอาเฮ็ดอย่างนี้ดังไฟ อ๋อกำลังสิดังไฟ ดังไฟหุงข้าว
สบายดีลูก
สบายดีสบายดี สบายดีพ่อน้อง เด้น้องกำลังดังไฟพี่น้องไปตักน้ำมาแล้วก็ดังไฟไปนี่ดังไฟเฮ็ดต้มข้าวเนาะ สิเจ้าก็ไปเล่นบุญป่ะ บุญ
ไปบุญเอาโทรศัพท์เฮียนะ
โทรฮะ
ไปบุญเอาโทรศัพท์เฮียนี่
โทรศัพท์เฮีย
ให้พ่อนี่
โอ้ <laughs> โทรศัพท์เจ้าเฮีย สมพอไอ้โทรหาเจ้าบ่ได้ไอ้อันเฟซหาเจ้าบ่ได้ มันเฮียหาบ่เห็นเลยหรือว่ามันเพหรือว่ามันเป็นหยัง
บ่
มันเฮียเลย
เฮียเลยนะ
บ่ฮู้ว่าไปตกยามใดบ่ฮู้ว่าไปตกอยู่ไส โอ้ตายห่า ก็บ่ม่วนแลไปลิ้นสิมาแล้วบ่จังเฮียหรือว่าแนวใด
ตอนไปฮอดนะ
ตอนไปฮอด โอ้ตอนไปฮอดโทรศัพท์เฮีย มันก็ลิ้นบ่ม่วนแล้วเนาะ เข้าใจเลยความรู้สึก <laughs> โอ้ยเนาะ สมพอโทรหาบ่ได้ ติดต่อบ่ได้ โทรศัพท์น้องเฮียพี่น้อง โอ้นี่ให้ไปจักรอบแล้วนี่ ให้ไปจักเทื่อละ เทื่อนี้เทื่อที่สองเทื่อที่สามเราให้จักเทื่อละให้อีกแล้วนี่
สองเทื่อแล้ว
สองเทื่อแล้ว
ตอนเจอพ่อก็ให้อยู่
โอ้ พ่อก็ไปป่ะ
ไปก่อนพ่อ
ไปก่อนพ่อพ่อตามไป
ไปนำรถ ไอ้นะ
โอ้น้องให้ ເອົາ ບໍ່ເປັນຫຍັງ ບໍ່ເປັนหยัง มันโทรศัพท์เหี่ยบ่เป็นหยังดอกเฮาหาใหม่ได้ หาซื้อใหม่ได้ โอ้น้อง โอ้ บ่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่า <laughs> บ่เพิ่นก็บ่ฮู้ว่าสิปลอบใจได้ดีพี่น้องเอ้ย น้องให้วะ เบิ่ง
ได้ อ๋อ
เอาไอ้เอาให้50,000นะปลอบใจอ่ะบ่มีหยังไอ้บ่มีหยังไอ้เอาให้อันนี้ เอาบ่ให้บ่ให้บ่ให้ใหญ่แล้ว อายเด้อายบ่อายอายอายเอื้อยบ่ <laughs> อดเอาอดเอา อันนี้อ้ายเอาให้เด้ออันนี้คันมื้อได้ไปให้อยู่บ่มื้อ คำ
ไว้ไปให้แล้ว
คำบ่ได้ไปแล้วไปเกี่ยวข้าวซอยค่อย
ไปก็ได้
<laughs> เดี๋ยวสิให้อีก โอ้ตาย จั่งใด เคสนี้ก็สิคล้ายๆน้องปะเต็งพี่น้องเอ้ยแต่ว่าของน้องนี่หนักกว่า
ให้ได้ ไปซื้อโทรศัพท์ให้
เออ
อายใดแล้วน้องเสียน้องใดแล้วอายเสีย
โอ้ตอนก็คือไปซื้อโทรศัพท์ให้อ้าย
เออเมื่อวานนี้ไปซื้อให้
ไปซื้อให้อ้ายแล้วบัดนี้ของน้องผัดเสียปะเนี่ย
เออ
โอ้อ้ายได้ผัดน้องเสียของน้องได้ผัดอ้ายของอ้ายบ่มีเนาะ
ตอนนั้นเราได้แล้วซื้อมาให้อายแล้วของเราเพ แล้วตอนนี้แล้วของอายเพแล้วของเราเราได้แล้วตอนนี้อายได้แล้วของเราเสียอีกสวัสดี
อ๋อ
แล้วสลับกันแบบนั้นนะ
เท่าไหร่ของอ้ายซื้อฮะ
2,300,000
2,300,000 2,300,000เนาะ2,300,000ประมาณ3,000ปลายนี่แหละ3,000 4,000นี่แหละ
ไปไปนะ
4,000กว่าเนาะประมาณ4,000เนาะ2,300,000
เป็นต้น
โอ้ น้องไม่กิ้งเด้จะได้เครื่องไม้อีกบ่ เจ้าจะไปหมุนลิ้นได้อะนะ บ่ได้ลิ้นบ่ได้
น้ำดาวจือ
โอ้เอาดังไฟมึงดูเอาบ่พอแล้วบ่ให้บ่ให้มิด มิดมิด
ไหน
ไปที่ก่อนใต้
ดังไฟนึ่งข้าวบัดนี้บ่มีกับไฟบ่
มีไปซื้อ
โอ้บ่มีกับไฟไปซื้อก่อนเนาะ โอ้เนาะ <laughs> บ่เพิ่นก็ เสียใจเด้เสียใจนำน้องคือกันนั่นแหละ โทรศัพท์เหี่ยเพราะว่าแถวนี้ทางนี้เขาเจ้าสิ บ่ได้แทบบ่ได้ง่ายๆเด้โทรศัพท์ต้องเฮ็ดเวียก บ่แม่นง่ายพี่น้องเอ้ยกว่าสิได้โทรศัพท์เครื่องหนึ่งเพราะว่า ลำพังอันครอบครัวก็ส่ำนี้แล้ว บัดนี้โทรศัพท์ ถือว่าถ้ามันเหี่ยนี่ก็ เป็นอัน สิ่งที่ทำลายจิตใจอีกอย่างหนึ่ง ถือว่าหลายล่ะ เพราะว่ามันแต่ละเพราะว่าคุมื้อนี้ก็ยังอยู่ในโทรศัพท์บ่ว่าสิถ่ายรูปบ่ว่าสิไปทางใด คุยกับหมู่แชตกับหมู่บ่ว่าสิเป็นไปไร่ไปสวนก็ถ่ายคลิป ถ่ายรูปถ่ายรอยไว้เบิ่งเป็นความทรงจำที่ระลึกคล้ายๆคือ เป็นความทรงจำอัน อีกอย่างหนึ่งของอัน ชีวิตเราแหละบางคนก็เข้าใจว่า น้องก็เสียใจแรง เรื่องหลังจากโทรศัพท์เหี่ยแล้วนี่ เรื่องว่ามีความสุขบ่ ม่วนบ่นี่บ่ต้องถามถึงก็ได้พี่น้องเอ้ยน้องบ่มีความสุขเลยแหละไปเที่ยวนี่น้องไปเล่นบุญนั่นช่วงเฮือไปเล่นบุญช่วงเฮือหมดเท่าใดหมดหลายปานใดเจ้าอะ
หมด
หม
1 ล้านปลายแหละ
ดอันเจ้าอัน เจ้าไปเล่นบุญช่วงเฮือเจ้าหมดเงินหลายปานใด
1 ล้านปลาย
ล้านไป
บ่
ซื้อเสื้อเองเก้าโมงเลย
อ๋อซื้อชุดเผ่าม้งนำ โอ้หมดเงินล้านปลายอันหมดล้านปลายนี่หมดนำซื้ออันชุดเผ่าม้งเนาะเท่าใดชุดเจ้าซื้ออะ
1,150,000
1,150,000 โอ้1,150,000 กีบ ตกอยู่ 2,000 ประมาณ 2,000 นี่แหละแต่ว่าบ่ฮอด2ดอกแต่ก็ใกล้เคียง เจ้าได้หยังไปเล่นบุญ หือ
บ่ได้หยังได้แต่
ได้แต่กินบะ บ่ได้หยังเนาะ โอ้ได้ชุดใหม่นี่เด้โอ้นุ่งเลย ได้ชุดใหม่ของน้อง โอ้อ้ายว่าอ้ายสิอันให้อยากให้เจ้าอัน ใส่ชุดเผ่าม้งอันให้เบิ่งนี่บ่มีจิตใจใส่แล้วเนาะ
เองถ้าอยากไอ้ยำเบิ่งมาใส่ได้
ใส่ได้บ่อ้ายอยากเห็นอันน้องใส่อัน ชุดเผ่าม้งลองเบิ่ง อ๋อสรุปหมดเงินล้านปลายนี่เบิดเงินมันซื้อชุดที่จริงแล้วบ่ได้อันบ่ได้เสียหยังหลายเพราะปานใดมาเสียนำชุดเนาะ ชุดเผ่าม้ง โอ้เอา ยาวๆเพียวๆเลยพี่น้อง
บ่แม่อายป้องเตาไว้โต
เจียนกินเจียง
โอ้นี่เด้เนาะตัวนี้เป็นหมวกบ่นี่แม่
อืม
โอ้ตัวนี้เป็นหมวก อันหมดทั้งชุดเลยแม่นบ่
อืม
แม่น
โอ้เขาเจ้าก็เอามาขายเนาะชุดชนเผ่าเนาะ
อืม
โอ้นี่เด้
ใช่พอแล้วนะ
โอ้ตัวนี้นี่250,000เฉพาะหมวกนี่250,000แล้วก็ตัวนี้แม่นหยังตัวนี้เสื้อบ่
เสื้อ
โอ้ตัวนี้เสื้อ เสื้อนี่เท่าไหร่นี่
เสื้อ เสื้อ
เป็นสุกนะ
กับอัน
เป็นชุดเลยอ๋อเป็นชุดกับอัน
นี่เด้
เป็นกระโปรงบ่หรือว่าเป็นหยังอันนี้
กระโปรงเด้
เอามาบ่
กระโปรงนะ
อ๋อนี่เด้
อันนี้
โอ้สีดำเนาะมีหลายสีบ่ชุดเผ่าม้งมีสีแดงก็มีเนาะสีแดงขาวอ้ายเห็นเขาเจ้าใส่อันม้งเวียดนามก็ใส่อีกแบบหนึ่งได้ มีหลายแบบได้ชุดเผ่าอันประจำชนเผ่าเขาเจ้านี่
จะเคลียร์แล้ว
โอ้ที่จริงแล้วเจ้ากับอันน้องอันปาเต้งอันเป็นพี่น้องกันแต่
บ่ บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ค่อยแม่นอัน เอื้อยเราเราปะเต็งพอเข้าแม่นยง
เจ้าเป็นเอื้อยเอื้อยแบบใดเอื้อยทางแม่
แม่นอันน้องอานะ
อ๋อน้องอ๋อลูกอ้ายลูกน้อง
เออน้องอา
เออน้องอาของปาเต็ง
พอปะเต็งนะ
โอ้น้องอาพ่อปาเต็ง
เออ
อ๋อก็เป็นเครือญาติกันเนาะ
อืม
แต่ก็ โอ้นี่เป็นกระโปรงพี่น้อง
ใส่เสื้อของฟิ
โอ้ทีแรกไอ้ว่าคิดว่าอันเป็น
เสื้อแดงนั่นก็
ไอ้คิดว่าอันกระโปรงอันเผ่าม้งเขาเจ้าสิใส่แบบอันเป็นหัวคือกระโปรงแล้วมาใส่แล้วซุบใส่เลยบ่แม่นเนาะ
เด็กน้อยของเด็กน้อย
โอ้ของเด็กน้อยแต่
ของเด็กน้อย
โอ้ของผู้ใหญ่แล้วได้เป็นผ้ามัดเอา โอ้แบบนี้ก็สิอัน
รหัสนะ
ก็สิดีแบบหนึงก็คือถ้าเกิดว่าเราใหญ่ขึ้นเราอ้วนขึ้นก็ใส่ได้เนาะ
อืม
<laughs> เพราะว่ามันใส่แบบมัดเอาเด้โอ้นี่เด้ โอ้ทีแรกเมยเก่งไอ้เข้าใจผิดทีแรกไอ้คิดว่าอันผ้าขาวๆก็เจ้ามามัดเคียนเอวนี่คือเอามามัดต่างหาก <laughs> บ่แม่นเนาะ
มันตั้งมีตั้งห้าอีกเจ
ก็ ที่จริงแล้ว
ไปซื้อ เราไปซื้อแล้วให้
มันมีไว้
ลงเบิ่งแล้วเข้ามาเบิ่งไล่ไล่
แต่
เขาว่าไง
เขาอยากมาเบิ่งเขาเบิ่งไล่คน
เขามาเบิ่งอันที่เจ้าเลือกสุดหั่นบ่
เออ
แล้วว่าเลือกและ
ครับ
เรื่อง
ใส่เดี๋ยวพอดีบ่จังซี่
ใส่
อืม โอ้นี่เด้
ลงเบิ่ง
เป็นกระโปรง
อืม
อย่ามาดูใครแล้ว
เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวมัดแอวแล้วคันเอา
อ๋อตัวนี้อันมามัดแอวอีกเนาะ
อีกหมดของ
เอออันเมื่ออันบุญกินเจียงมื้อนั้นเจ้าก็ไปเต้นแต่
บ่
บ่แม่นแต่คือเห็นคือคล้ายๆคือลาว
เพราะว่าบ่แม่น
บ่แม่นแต่
อาเซีย
บ่แม่นค่อยนะมันหยัง
ไอ้คำไปเบิ่งกับเจ้าอันลิ้นมื้อนะ บุญกินเจียงเขาเจ้าจัดบุญกินเจียงกูปีได้อยู่นี่
มาไปดู
อีกจักหน่อยก็ฮอดบุญกินเจียงแล้วนี่เนาะ
พอไปอีตัว
พอดีปีใหม่พอดีเลยเนาะ อัน3 30 31
บอกพี่จำมาเจียนบ่
อืม อืม
อ๋อทั้งหมดนี่ล้านปลายถ้าคนบางเพิ่นถามน้องว่าใช้เงินหมดหลายปานใด
กูบอกพี่จำ
น้องบอกว่าล้านปลายบางเพิ่นคิดว่าน้องโอ้ใช้หลายที่จริงแล้วบ่ได้ใช้ซื้อกินซื้ออยู่ซื้อกิน
มันบ่ได้หยัง
ใช้ซื้อสดบ่ได้ได้หยังเลยได้แต่สดนี้
กินได้ถ้วยหนึ่ง <laughs> ก็เขาเพียง
ข้าวเปียกถ้วยเท่าใดเขาเจ้าขายพี่ลึกว่าแพงของแพงข้อยก็ยังบ่ไปข้อยบ่ไปนำเครื่องของแพงนั่นล่ะข้อยจังบ่อยากไป เสียดายเงิน
ไม่
อ๋อพิลึกอีหลีเดะ
เดี๋ยวก็ลานไปส่ง
อันนี้นี่เป็นเงินอันแบบ บ่แม่นเงินของแท้เนาะถ้าเป็นเงินของแท้นี่สุดละเป็นแสนบาทพู้นเดะ สุดเผ่าม้งนี่ แต่ว่าอันนี้เป็นเครื่องประดับแบบอันยังเป็นสเตนเลสอันโลหะธรรมดานี่ถ้าเป็นเครื่องเงินแท้นี่แพงพี่น้องเอ้ยสุดเขาเจ้านี่ อันใส่ได้บ่น้องเหมยกิ้งใส่ให้น้องไหม นี่เลยพี่น้อง เขาเจ้าสิใส่เฉพาะอันมีเวียกมีงานเนาะ สุดอันนี้
ว่าสิ
ก็สาวโข เจ๋อมอง มองก็โป๊ะ
โอ้งามว่ะ งามแสดงโอ้ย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  ระวังระวัง บ่มีฮอดเหือฮอดแฮงก้าวขาสิเดินพี่น้องน้องเสียใจแฮงเสียใจนำโทรศัพท์น้องเหี่ย โอ้โฮ อ้ายก็บ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดจั่งใด โอ้อันนี้ก็แม่นเครื่องประดับนี่เนาะ
ตัวเก่าแล้ว
เอออันนี้ตัวเก่า
เก่าปีไก่อะ
เออของปีกายนี้ โอ้แบบนี้เลยพี่น้องเอ้ยนี่เด้ โอ้งามเนาะ อ้ายหาก็เคยเห็นชุดสีแบบนี้ ส่วนหลายสิเห็นแต่สีน้ำเงินสีฟ้า
โทรศัพท์น้องไม่กินก็เห็นบ่แจเนาะ
โอเคสรุปแล้วน้อง บ่ได้ดังไฟซ้ำพ่อเฮ็ดแทน <laughs> พ่อเฮ็ดแทนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เมื่อกี้นี้น้องก็ให้น้องให้น้องเสียใจโทรศัพท์น้องเพบ่แม่น
น้องย่องใจ
บ่แม่นเพได้โทรศัพท์เสียในหั้นน่ะมีหยังมีรูปเนาะ มีความทรงจำอีกอย่างหนึ่งเลยของน้องเลยถ้าเกิดว่า
ลาว่าตอน5สิโทรไปน่ะเข้าบ่รับสายโทร
น้อยนักเขาเจ้าสิคืนเขาสิบ่คืนเพราะว่า
บ่แม่นเขาสิเปิดเขาปิดเน็ตแล้ว
มันข้อเสียของ Android สิเป็นแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็น iPhone ของอ้ายนี่ถ้าเกิดว่ามันเหี่ยไปปึ๊บนี่เขาสิเอาไปก็เอาไปละล้าลิ้นบ่ได้ ต่อให้ไปล้างเครื่องเฮ็ดหยังก็เฮ็ดบ่ได้เพราะว่ามันต้องใช้ Apple ID เด้ โทรศัพท์น้องเหี่ยเอาเบิ่งไกลๆเลยพี่น้องเอ้ยนี่เครื่องประดับ อันนี้นี่ยังเป็นชุดแบบอัน สุดปกติสุดอันธรรมดาเนาะถ้าสุดอันของดีๆนี่มัน หลายหมื่นอยู่ได้เนาะ หลายล้านได้เนาะแต่ว่าอันนี้นี่สุดอันล้านล้านกว่าๆนี่ก็ถือว่าเป็นราคาเริ่มต้นแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เลย ทางหลังก็งามเนาะ โอ้งาม งามขนาดเลย สุดแล้วน้องหมดเงินล้านปลายนี่หมดเงินนำซื้อสุดบ่ได้หมดเงินนำซื้ออยู่ซื้อกินเนาะ เอาโอเคไอ้ขอบใจหลายๆย่านเจ้าอันอยากเปลี่ยน ขอบใจหลายๆเมื่อนไปเกี่ยวข้าวซอยอ้ายเนาะ เดี๋ยวมื้ออ้ายสิอัน
หมองนิ่งๆเถอะอีเนี่ยมา
มื้อนอ้ายสิอันซื้อแนวไปปั่นอยู่ปั่นกินเลี้ยงอัน เยียวยาจิตใจเจ้าก่อน <laughs> น้องเสียใจแฮงพี่น้องเดี๋ยวบ่เพื่อนสิเมื่อเพื่อนสิซื้อของอยู่ของกินไปเข้าตลาดก่อน
เบิ่งไหมโทรศัพท์ค่อย
มาปั่นน้องไปเก่งก็ไปเด้อ
ไปนะ
ไปเกี่ยวข้าว
ไปแน่นอน
ไปแน่นอนเนาะโอเคไปเกี่ยวข้าวซอยอ้ายเดี๋ยวอ้ายเลี้ยงอาหาร ให้ค่า
ตอน
แรงงานนำ
ปีกายนะค่อยใส่สุดมงนะเข้ามาค่อยบ่แม่นคนเท่าดีนะก็ได้
แต่ <laughs> เจ้าก็มีสุดมงเจ้าเอาสุดมงไปใส่
เออค่อยใส่
เอาหันมาพี่มึงด้วยสิ
ของอัน ของน้องแม่ค่อยกับของแม่ค่อยเดี๋ยวเอง
ของน้องแม่ น้องไม่เก่งก็เป็นเผ่ามงได้เป็นน้องได้แม่เป็นเผ่ามงพ่อเราเป็นเผ่าเมียนเราเป็นลูกครึ่ง เราอยากใส่เผ่าสุดมงก็ได้สุดเมียนก็ได้แล้วแต่เลยน้องมีสองประเพณี สาวน้อยอันนี้ก็น้องนี่ก็เป็นม้งเนาะ น้องสาวเจ้าบ่นี่
บ่แม่น
บ่แม่นแต่โอ้สมพอบ่คือกันปานใด
มีลูกหลาน
อันนี้
น้องนี่เป็นเผ่าม้ง อันนี้น้องไหมปัง
เจีย
<laughs> เนาะ เห็นเด็กน้อยเขาเจ้าเอิ้นไหมปังไหมปังว่าซั่น
อันนี้เกี้ยเลย
แต่ว่าลาวใหญ่เราบ่ให้เอิ้นแบบนี้เนาะมันบ่ม่วนเนาะ เอิ้นสาวใหม่ น้องใหม่
ไปตึงกันไหม ไป
เก้าเกียร์อะไรอ่ะ ซื้อแทนเราคือเตียเก้าเกียร์
เก้าเกีย
เก้าเกียร์
เก้าเกีย
ไม่เกียร์เก้าเกียร์ไม่เกียร์บ่แม่นไม่เกียร์นะไม่เจียนะ
ไหมเจี๊ยเก้าเกีย ไหมเจี๊ย
ไม่เจีย
เก้าเจี๊ย
ตามอัน ยาวเข้า
โอ้ผู้นี้ได้หยังได้หมวกผู้นี้ หมวกเอลซ่านี่เลยเนาะ
ได้ม่วงได้
ได้หมวกเอลซ่าได้สุดนำสุดหนึ่ง น้องก็ลงล่อก็ได้บ่ได้สุดหนึ่งบ่
แม่น
โอ้ได้คนละสุด โอ้น้องๆหลายเลยคือว่ามีขนมอยู่ได้มันแบ่งกันครบอยู่บ่ได้ มาบ่ครบกัน <laughs> บ่ครบก็ปั่นกันกินเนาะ ให้เดี๋ยวเพื่อนเอาขนมให้น้องกับบัดนี้ โอ้น้องๆหลายคนขนาดเลย เอาขนมให้เด้อนี่ มีขนมนี่ ปั่นกันกินเด้อเอาไหมเอามาปั่นกันกิน แบ่งปันกันกินเด้อ บ่เจ้านะแม่ <laughs> บ่เจ้าขอบใจก็ได้บ่เจ้าก็ได้ปั่นกันกินเด้อปั่นหมู่ปั่นคู่กันปั่นกันกินแก้ปั่นกันกินเออยายปั่นกันกิน มันมีบ่หลาย เอามาแต่สี่ถุง โอ้เท่าไรนี่ปืนเจ้านี่ เจ้าซื้อเท่าไหร่ จักพัน 20,000
20,000
โอ้นี่เนี่ยลูกก็เป็นมากระเบิดเลยลูกก็ได้
มักลำบาก
<laughs> มากระเบิดผู้นั้นเด้ซื้อเท่าไหร่ผู้นั้นก็20,000โอ้มีเลเซอร์นำ นี่เด้
20,000
<laughs> 20,000บอกละ20,000กีบ
อันข้อหันหา 50,000
ผู้นี้บ่ได้ไปผู้นั้นบ่ได้ไป โอ้โห โอเค เข้าไปในเฮือนน้องอีกเทื่อนึงไปน้องไม่เก่ง เข้ามาในเฮือนน้องอีกเทื่อนึงก่อนพี่น้องเลย น้องกำลัง นึ่ง หุงข้าวต้มข้าว เอาสู้ๆเด้ออดเอา อดทนเอา ພຸ້ນແຫຼະ ກວ່າสิได้ก็เฮ็ดให้ปีหน้าปีฮื้อพุ่นล่ะเนาะ จั่งสิได้เพราะว่าปีนี้ซื้อให้อ้ายแล้วเด้ ของน้องผัดน้องมีอยู่แล้ว แต่ว่ามันเหี่ยแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้อ้ายซื้ออันซีอิ๊วขาวเอ้ยแม็กกี้กับอันน้ำปลายังบ่ได้กินแต่
บ่
กินบ่เฮ็ดกินบ่หรือว่าแนวใดหรือกินบ่เป็น
มันบ่มี <laughs> แนวเฮ็ดแล้ว
บ่มีแนวเฮ็ดเนาะ เออมันต้องมีแนวคั่วแบบว่าเป็นพวกผัด หรือว่าเป็นแกงก็ได้อันต้องเป็นหมูเนาะเออยังบ่มีแนวเฮ็ด
บ่มีกินตลอดละไข่แล้วมันอยากเสีย
เออ ก็เลยยังบ่ฟ้าวเปิด อืมๆ
เปิดเปิดแล้วมันก็กินบ่หมดแล้วก็เสียถ้ามีกินแล้วก็ใส่
แม่ก็อ้วนแม่
โอ้มื้อนี้นี่หุงใส่หม้อน้อยเนาะมื้อนี้เนาะ
แม่
เพราะ
กับข้าวไม่เป็นไร
ว่าคาดว่าน่าสิกินบ่หลาย น่าสิบ่กินข้าวหลายอ่ะบัดนี้อ้ายเจ้ามาแล้วอันเจ้านอนไสบัดนี้ นอนพุ้นอ๋อ หลายๆคนบอกว่าเพิ่นว่าจะถ่ายอันบ่อนอยู่บ่อนนอนของน้องว่าซั่นน้องเหมยกิ้งมื้อนั้นอ้ายไปเล่นเฮือนเหมยกิ้งเขาเจ้าอันคอมเมนต์มาบอกว่าจะถ่ายบ่อนนอนว่าซั่นจักสิเฮ็ดจั่งใดเนาะพี่น้องก็ได้บ่เพิ่นก็เป็นวิถีชีวิตการเป็นอยู่ของเขาเจ้าบ่เพิ่นกัน
โอ้ตัว
บ่เพิ่นสิไปเอาใจทุกคนมันบ่ไหวพี่น้องเอ้ยไปเอาใจหมดซุผู้ซุคน มันเป็นไปบ่ได้บ่เพิ่นก็เฮ็ดไปแบบนี้แหละตำหนิติเตียนได้บ่เพิ่นก็
มาลานะ
อาเซียเท่าใดนี่ปืนเจ้านี่ซื้อเท่าใดนี่
อีจ้า
อืม
บ่ฮู้บ่ฮู้ราคา
สิ 60
60,000พุ้นโอ้แพงเนาะปืนแก๊ปบ่มีว่ะปืนยิงลูกหมูปืนยิงตามตามตามอะ
ไปซะ
ปืนนั่นยิงแก๊ปมันน่ะ
มึงแท้หัน
ของปลอมนี่นะ
มี
ของปลอมปืนยางซ้ำนี้น่ะ
มี
มีแต่เอ้ยฟาร์มแล้วบอกว่าบ่มีแล้วว่ะ
อยู่หัน
บ่อ้ายอยากได้รุ่นที่มันอันหักออกได้แล้วเอาอันใส่เป็นบ่วงอะยิงไหลๆรัวๆเลยอะมี6นัดกับ 8นัดอะ
มีหูนะเขาเอาเสื้อเนี่ยหูเขาหางเขายิง
เออ มีแต่เขาเจ้าขายบ่
อยู่บนเข้าค่ายอยู่หันเท้าเสียงหันน่ะหันลุ่มน่ะ
บอกเท่าใด
หู3,000ติ 5,000ติ
โอ้คือถูกแท้ซื้อมาใหญ่เด็กน้อยเนาะอ๋อหลังจากที่อันดังไฟให้มันร้อนๆแล้วจั่งเอาข้าวลงเลยเนาะเอาข้าวลงมันจั่งอันบ่เฮ็ดให้อันติดข้าวโอ้คันอ้ายบ่มาอยู่พี่นี่อ้ายบ่ฮู้เดะนี่ว่าวิธีเขาเจ้าหุงข้าวหุงแบบนี้นี่ข้อยหุงแล้วมีแต่เอาข้าวใส่เลย <laughs> เอาข้าวใส่เลยแล้วเอามือจุ่มลงไปว่าให้มันอยู่ประมาณ2ข้อมือแล้วหุงไปเลยก็เฮ็ดบ้านข้อยไปหุงข้าวแบบนั้น
เอาใส่น้ำมันฮ้อนหลายละพดละจะค่อยใส่เข้าใส่
มัน เออ
เขาเลือดกล้วยดี
บัดนี้ละมันละติดหม้อมันก็ไหม้หม้อแล้วบัดนี้ของที่ข้อยเฮ็ดน่ะแต่ข้อยไปเฮ็ดแบบนั้นแปลว่าบ่มีหม้อไฟฟ้าแล้วเฮ็ดแบบหม้อไฟฟ้านะเอาเข้าลงแล้วเอามือจุ่มประมาณ2ข้อมือนี่แหละดังไฟหุงเลย <laughs> มันก็เลยไหม้หม้อมันก็กินบ่หมดแบบนี้นี่มันสิบ่ไหม้หม้อเนาะ
เออ
มันสิกินได้ทุกเม็ดเลยโอ้ กะว่ามันนั่นนะมันสิสุกแล้วเราก็เทน้ำออกเย็นน้ำออกเนาะแล้วก็เอามาค้างไฟให้มันแห้งบัดนี้ โอ้ก็จะเฮ็ดแบบนั้นนะพี่น้องเด้ ว่าเพิ่นหาก็สิมาฮู้จักอยู่ก็คืออยู่นี่แหละถ้าบ่มานี่ก็แม่นบ่ฮู้เลย
这是这里。
มื้อนั้นอ้ายอันมื้ออันซื้อนั้นมื้อวานนี้อ้ายย่างไปอันฮอดอันที่เจ้ามากดอันนั้นนำสตอรี่อ้ายน่ะ ที่อ้ายไปนั่งอยู่อันอ่างน้ำมันน่ะอ้ายว่าสิลองย่างไปบ่ย่างไปนำน้องๆย่างไปแฮ่งไกลไปไกลไปโอ้ยบ่ได้เตรียมหยังมาอ้ายก็เลยกลับคืน <laughs>
เป็นยังเงินบาท
นี่นะอ้ายไปกับครอบครัวนี่นะครอบครัวบ่อนอันบ่อนเฮาย่างมาแต่อันหน้าอ้ายแล้วเข้าเฮือนเราน่ะหลังทับนิดอันที่อ้ายถามเขาเจ้าอันเฮียนหนังสืออยู่มื้อนั้นน่ะ นั่นแหละเขาเจ้าสามพี่น้องเขาเจ้าไป นั่นแหละ เขาเจ้าว่าอันให้เขาเจ้าไปทางให้เจ้าพุ่นว่าซั่น ไอ้ลองย่างไปลิ้นลองเบิ่งไล่โอ้ ไปแล้วเด้อสิเจ้าอ้ายกลับคืนก่อน
ไก่
<laughs> บ่ไหวไกลโพด
ไปแล้ว
บ่ได้เตรียมเข้าไปนำมื้อน่ะค่อยย่างไปผู้เดียวเด้ย่างไปเล่นจอดรถไว้เฮือนนั่น ในบ้านฮะ ย่างไปเล่นว่าสิย่างไปลองเบิ่งว่าสิไกลส่ำใดว่าซั่นลองไปลองไปว่าไกลไปไกลไปเข้าก็บ่ได้ไปก็เลย ตัดสินใจกลับคืน
ขึ้นไปภูไกล
โอเคโอเคเนาะพี่น้องเนาะฝนก็สิตกแล้วบัดนี้เอาแนวใดก็สู้ๆเด้อ อดเอา ตาแดงพี่น้องเอ้ยน้องให้ไปหลายเทื่อละ โอเคอ้ายเมื่อเด้อแม่เจี๊ยเด้อ อยู่ดีมีแฮง เมื่อก่อน
เพลาลี
โอเคบ่าวเพิ่นเมื่อก่อนฝนสิตกพี่น้องเอ้ย เอาสู้ๆเอา เดี๋ยวมันก็ผ่านพ้นไป บ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายไปเมื่อเด้อบัดนี้ไปเมื่อเก่งเฮาก็เมื่อไป
เมื่อ
เฮือนน้องเฮือนเจ้าก็ ฝนตกแล้วนะ
เงินค่อยก็
เมื่อก็เด้อพอเด้อแม่เด้อ อยู่ดีมีแฮงเมื่อก็เด้อ
เงินอายฝนตก
ไอ้เมื่อก็เด้อ ก็ลงล้อ แล้วสิมาเล่นนำไหม
เอาไปเขียนแล้วนะอ่ะ
ตกนะ